Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะจ้าเอ่อ เป็นเอมาเฮ็ดงาน เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะมาบ่แม่นโรงแรม แต่ว่าเป็นงานแบบว่า ของเอ่อกลุ่มกัปตันเนาะจ้ากัปตันหรือว่าพวก pilot เนาะที่เขาเจ้าเอ่อจะดูแลเรือเข้าเรือออกหยังแบบนี้เนาะ มื้อนี้เอมาเฮ็ดทั้งหมดสิบ สิบสี่ห้อง แล้วก็มีข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นห้องกินข้าวห้องกาแฟ เอ่อ ที่กินกาแฟ เป็นห้อง เอ่อ พักผ่อนห้องเหมือนห้องเบิ่งทีวีหยังซี้นะ แล้วก็เป็นคอนทัวร์นำเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยแบบ ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเอจะเฮ็ดประมาณนี้ แล้วแล้วหลังจากนี้ก็คือดูดฝุ่น เนาะจ้ะ อันนี้คือเฮ็ดห้อง เอ่อก็ ปูที่นอน เปลี่ยนผ้าปูที่นอนหยังซี้ต่อไปก็คือ ดูดฝุ่น ดูดฝุ่นก็แป๊บเดียวจ้ะว่าตั้งแต่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็ดูดฝุ่นรอบเดียวเลย จบนะจ๊ะเนาะ เป็นเทคนิคง่ายๆจ้ะเอก็จะเฮ็ดประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวพาไปเฮ็ดอีกห้องหนึ่ง แต่ละห้องมันก็คือกันนี่แหละ แต่ว่า เอ่อ ช้าไวอยู่ที่ว่า ผ้าปูเขากลับด้านหรือบ่กลับด้านมาจั่งซี้นะ เอก็สิเฮ็ดง่ายขึ้นถ้าเขาเฮ็ดถูกทางมาเนาะ มาเบิ่งกันพี่น้อง เอจะเฮ็ดงานให้เบิ่ง มาเบิ่งกันเลยจ้ะ ถ้าเขาเฮ็ดมาถูกทางแล้วมันก็จะเฮ็ดง่ายพี่น้องเนี่ยเพิ่นเฮ็ดมาถูกทางเราก็จะเฮ็ดง่ายเนาะจ้ะ ปอกผ้าห่มถ้าเพิ่นเฮ็ดมาถูกทางแบบนี้มันก็สิเฮ็ด เฮ็ดง่ายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเราต้องปีนข้างก่อนเนาะ เรียบร้อยจ้าสามนาที